สวัสดีกับเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ เดินทางไป ทำงานตอนเช้านะครับ ก็ พอดีไลฟ์สดให้ดูนะ เวลาเดินทางไปทำงานตอนเช้านะครับ ที่อำเภอ ที่จังหวัดระยองนะ ก็รถก็จะเยอะนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดูสภาพ เห็นไหมครับรถติดมากนะครับ รถติดมากนะการเดินทางของผมแต่ละเช้าอันตราย นะครับก็ ปวดหัว รถใหญ่ก็เบาๆให้กับรถเล็กหน่อยนะครับ ก็เพราะมันอันตรายนะ การเดินทางตอนเช้านะครับ รถยิ่งเยอะยิ่ง คนขับรถก็บางคนก็ใจร้อนนะ ส่วนคนไหนที่ไม่ใจร้อนก็ดีหรอกนะ ก็ อภัยซึ่งกันและกันนะครับกับการเดินทางนะอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็อย่าไปถือสาซึ่งกันและกัน นะครับ ก็การขับรถมันก็มีบ้างนะครับ เหตุการณ์นะ มันก็มี <coughs> หลายๆอย่างนะครับ เพราะนั้นเราเป็นรถใหญ่เราก็ต้อง อภัยให้ซึ่งกันและกันนะครับการเดินทางนะ อย่าใช้อารมณ์นะครับอย่าใช้อารมณ์นะ เกิดอะไรขึ้นข้างทางก็ไม่ดีนะ บางคนหัวร้อนก็ ใช้ของมีคม ใช้ สิ่งของวัตถุที่เป็นอันตราย ซึ่งมา ทำร้ายกันมันก็ไม่ดีนะ เพราะคนเรามันก็เกิดจาก ความคิดชั่ววูบนะ เพราะนั้นมีอะไรก็การเดินทางก็อภัยซึ่งกันและกันนะครับ อย่าไปใช้อารมณ์นะอย่าใช้อารมณ์ มันไม่ดีนะ สัญญาณขาดไปนะครับเมื่อกี้สัญญาณขาดไปนะ สัญญาณไม่ค่อยดี นะ ดูครับรถมันก็ เยอะนะครับก็ ระวังอุบัติเหตุนะครับเพราะว่ามันอย่าใจร้อนนะครับขับรถ ก็ให้ใจเย็นนะครับใจเย็นซึ่งกันและกันนะ เพราะมันก็สามารถ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้กับทุกคนทุกครั้งนะครับ เพราะนั้นก็ให้ใจเย็นซึ่งกันและกัน นะ ใจเย็นนะครับ เพราะการใจร้อนมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุทั้งนั้นนะ รถใหญ่ก็ ระมัดระวังนะครับ การเดินทางของตอนเช้านะครับการเดินทาง ตอนเช้านะ อุบัติเหตุเยอะนะ ดูครับ ตอนเช้ารถเยอะนะ ตอนเช้า โอ้ การเดินทางแต่ละวันแต่ละวันนี้นะครับก็ มีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามานะครับ เพราะการที่อยู่บนท้องถนนนะก็อันตราย ยิ่งเป็นคนขับรถส่งของ ก็ฝากไว้เลยเท้าหนึ่งก็อยู่ในคุกเท้าหนึ่งก็อยู่ใน ที่อันตรายแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับการเดินทาง อย่าใจร้อนนะครับ มีสติตลอดเวลา กับการเดินทาง ฝากเตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับสำหรับคนที่ เดินทางนะครับ อย่าใจร้อนนะ เผื่อมันเกิดอุบัติเหตุอะไรมามันก็ เอาคืนยากนะครับแต่มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ เพราะเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด มันเป็นเรื่องที่พูดยากก็ ต้องยอมรับกับมันแล้วก็มีสตินะครับ กับการเดินทางนะ มีสติกับการเดินทางแล้วก็ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคนผิดคนถูก นะ ถ้ามีประกันก็ดีไปถ้าไม่มีประกันก็ ลำบากนะครับถ้าไม่มีประกัน ก็ต้องพิจารณาให้ดี กับการเดินทางนะ ถ้าไม่มีประกันนี่ก็อันตราย ไม่มีประกัน มีประกันมันก็ดีไป รถติดนะครับติดน่าจะติดไฟแดงนะครับข้างหน้านะ ก็ รถเยอะนะครับตอนเช้ามันก็เป็นประมาณนี้นะ รถเยอะนะครับ รถเยอะมากตอนเช้านะครับ กับการเดินทางนะครับ รถเยอะพอสมควรนะ กับการเดินทางของผมตอนเช้านะครับ แต่ละมุม ก็คุยกันไป ตามภาษา คนทำมาหากินตอนเช้านะ ก็คุยกันไปตามภาษาคนทำมาหากินตอนเช้า ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับก็จะโล่ง บางคันก็อารมณ์ร้อนนะ ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ถ้าคันไหนที่อารมณ์ ขี้โมโหเร็วก็ปล่อยไปนะ ส่วนเรามีสติเราก็ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆไม่ว่าเขานะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายนะครับก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับส่วนใครเข้ามาก็ดีหรือจะผ่านไปก็ดีนะครับ ก็ดีทั้งหมดแหละครับ ก็ ไม่รู้จะไปไลฟ์สดที่ไหนก็เลยมาไลฟ์สดตรงที่นี่แหละตรง กลับบ้านนี่แหละนะครับ ขับรถกลับบ้าน ก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามมากๆนะครับ กับการไลฟ์สดนะ เข้ามาก็ดีไม่เข้ามาก็ดีนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามา ดูไลฟ์สด ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆอย่างน้อยก็มีคนเข้ามาดูให้เรานะ คนที่เข้ามาดูไลฟ์สดผมก็เปรียบเสมือนพระเจ้าเลยล่ะ นะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ นี่คือทางเข้าบ้านนะนี่คือทางเข้าบ้าน ทางเข้าหมู่บ้านนะ เอ้ยลบลบลบหมานะครับกลัวชน นะ ทางเข้าหมู่บ้านก็จะ ดุหน่อยนะ ก็จะดุหน่อย เพราะว่า คนเยอะนะ เจอเพื่อนข้างทางก็ทักทายนิดหนึ่งนะ ไปงานที่บ้านมาเนี่ย
แต่งงานให้เขาจะเกี่ยวกัน
<laughs> เอาละมึงละเที่ยว กินข้าว จะถึงบ้านแล้วนะครับ จะถึงบ้านผมแล้วนะ ซื้อบ้านไว้ที่ อำเภอปลวกแดงนะครับ ซื้อบ้านไว้ ตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นก็กลับชีวิตของคนทำงานเนาะ ชีวิตของคนทำงาน ถ้าไงก็ขอบพระคุณมากนะครับก็จะ ลงไปเปิดประตูแล้วนะ ก็ ฝากขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตาม ไลฟ์สดนะครับ ก็ มาไลฟ์สด ของการเปิดสร้างรายได้กับพวก YouTube นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดไปก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาเจอกันนะครับบ๊ายบาย ขอบพระคุณมากครับ